เจ้าถิ่น เราจะซื้ออะไรดี ก็เอาผักสักอย่างไหมแล้วก็ มีหมูย่างก็มี ปลา
ไก่ทอดปักใต้
ทอดอะไรนะ
ไก่ทอดปักใต้
เอาเหรอเอาไหมล่ะ ซื้อกับข้าวไป ไข่พะโล้บอก
เอาพี่อู๋กินอะไร
อ๋อก็ดูโซดูที่ร้าน เป็นตลาด Chiangklom ตลาดก็ไม่ใหญ่เนาะ มีของเล่นขายเลย ไหนวะ ไหนดูดิ
อะไรอยากรู้จังเลย อันนี้คืออะไรคะแม่
อันนี้เขาเอิ้นฮวก
อ๋อหมกฮวกคือลูกอ๊อดอะเหรออ๋ออันนี้นะคะ
แต่ลูกออดจ้า จ้าเขาเอาไปมุกเอาไปเอาใส่
โอ้ยยังไม่ตายเลยน่ะตัวอะไรน่ะ
จิ้งหรีด
อ๋อจิ้งหรีด
เนี่ยจ้ะ อันนี้แมงดาจ้ะเขาเอาไปมุกเอาไปแกงแซ่บ
อ๋อแมงดา อันนี้อะไรอะคะ
เขาจ้ะ
ลาบเทา
รากเขาเป็นยังไง
เขาสลายจืดบ้านเขานะจ้ะ
สาหร่าย
เออเอาสองอันนี้ลดได้ป่ะแม่ เอาสองอันอันนี้อันนี้ก็อันนี้
พี่อูไปทำอะไรกินเหรอเนี่ยกินปะเนี่ย
อันนี้ละตี อันนี้จังไดลูกเออเอานี่บัวแดงมันอันนี้เอา
เท่าไหร่
เหลือสะสอง อันนี้สามสิบ แกงใส่ไก่แซ่บ
อ่ะ สองอันสามสิบบ่
อันนี้สามสิบบาท
บ่จ้ะเท่าละเหลือสองจานนะสิเมื่อบ้านแล้วนะจ้ะ
เมื่อบานล่ะ
จ้าอันนั้นเอาน้ำสามสิบบาทสองจานนะจ้ะหัวนี่ก็เอาน้ำสี่สิบบาท
มันคำมาคำใส่มันไหม
เออเอาพวกอันนึงอันนี้อันนึง
ทำไมสีมันต่างกันคะ
อันนี้แบบ ก็ไม่รู้จ้ะอันนี้ อันนี้กินแล้วนี่แซ่บจ้ะ
มันแล้วแต่
อันนี้ของกิน
แล้วแต่น้ำ
แล้วแต่น้ำจ้ะ อันนี้ล้างสะอาดแล้วนะจ๊ะแล้วก็ล้างอย่างนี้ก็ได้
ลาบเผา
เป็นอะไรลูก
เป็นเท่าไหร่แม่
สิบ
เอาอีกจานหนึ่งจ้ะเป็นเจ็ดสิบบาทนะนะ
บอมันหลายแหละกินประมาณแม่เด้อ อ่ะถือไว้เผื่อซื้อของพี่ถือเอง
นี่หล่ะก็บ่เคยกินแต่เกลือแหละก็หนีนะหัดกิน
แม่ ฝนตกแล้วอ่ะ
เออ
เรากลับไม่ได้
อยู่แถวนี้แหละ ไหนมีอะไรน่าซื้ออีกไหม บักนาดบอ บักนาดบอ
เฮ้ยเขาเอาไปทำยังไงเนี่ยไอ้อูเนี่ย
เออเดี๋ยวให้พี่ก๊อตทำให้
หรอพี่ก็ทำเป็นเหรอ
นี่แหละปลาแดก ไก่ไหมไก่ทอด
แค่
สงสัยเราต้องรอก่อนว่ะ
ใช่
ไปโลตัสปะ
ไปโลตัส
ขายจังใดครับ
อันนี้สามสิบบาท
อันนี้อะไรคะแม่
อันนี้คือราดหน้า อันนี้คือกระเพาะปลา
อ๋อ
อย่างละสามสิบเหรอครับ
จ้ะอย่างละสามถุงละสามสิบบาท
มีไหมมีแบงค์ยี่ไหม
เอาอะไร
เอาเอาเอาอย่างละอันครับ
เอาอะไรคะ
เฮ้ย
อย่างละอันนะคะ
นี่ไงมีมีเอาป่ะ
เออ
หกสิบบาทพอดี
เออ ก็เผื่อแบบเขากินกันเออ
เด็กๆเนาะ เราอะไรเนาะ
เออมีไว้เออก็
เกือบไม่ถึงเรา
เราไม่กินพวกสัตว์ประหลาดไม่ใช่เหรอ
ใช่แม่ไม่กินแต่ปลาไหล
ป้าไม่กินสัตว์ประหลาด
เนี่ย
ไม่กัน
แบบตัวกัน
ตอนนี้แม่งติดฝน ติดหนักด้วย
ตัวเท่าไหร่
โอ้ heavy raining เอ๊ะกินอะไรดีวะ ซื้อหมูปิ้งดีกว่า
ก็ปิ้งขายกันเลยเนาะ
ฮะก้อยปลากระเติง
ก็ไปกระเติงมี
ต้มปลากระเติง
ตามนั้นมีอะไรก็
ใส่เข้าไปตอนนี้เรามีอุปกรณ์เอวัตถุดิบคือ
จัด มี เขาให้มาตามนี้มีเหลือมีแค่นี้
ทำเฮ็ดลาบเทาที่ไอ้คือต้ม ต้ม เฮ็ดต้มครับเป็นเขาเรียกอะไรว่าเซสวิตเซซีวีดซุป เหมือนนี้ เออ
สบาย
บาย
อันนี้เขาเรียกอะไรครับเทา
เป่าเฮ็ดเมาเฮ็ดบ่ไหวเด้จาน
มาไว้ดีอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักหน่อย
เอาโชว์โชว์โชว์วัตถุดิบเรานิดนึงมีอะไรบ้างอ่ะแบกมาให้ดูอ่ะ
ก็ มี
มะกรูด
อะไรวะพริก
มะนาว
อ่ามีพริกใบมะกรูดแล้วก็
chili lime leaf
ตะไคร้อะ
ตะไคร้ lemongrass
อ่า มะเขือ
เออเลมอนเอ่อ yellow tomato โอ้เริ่มเมาแล้วเนี่ย อันนี้เปิดให้ดูเปิดให้เขาดูหน่อยอันนี้อะไร
นั่นดิเขาส่งอะไรมาให้บ้าง
คือจับต้มหมดเลยใช่ไหม
โอ้มันจะแซ่บอ่ะ
เอียงวะนี่
จากแมงอะไรกูจำชื่อว่าได้
แมงกี่ซ้อน หวก
เอาลองชิมมา
เป็น little frog ยี่สิบบาทหมดเนี่ยยี่สิบบาท สองอัน
คือว่าถามเขาหน่อยทำยังไง
จากว่าภาษาเลื่อยน้ำเขาวงหัวเลี้ยง
เออเหมือนกูเลยไปซื้ออะไรมารอบก่อน หมกอะไรไม่รู้อ่ะเออพูดอาหารอะไรไม่รู้เรื่อง เอาอันนี้แหละครับผมเปิดมา
เออ
ตัวอะไรวะเนี่ย นึกว่าหมกปลาไม่ใช่
ต่อไปนี้เราจะใส่เครื่องปรุงมั่วๆทั้งหมดของเรา ลงไป โอเคมีผงรสดีด้วยเหรอ มีแป้งนัวน้ำบ่
ใส่ นิดนึง
เอาใส่ไปด้วยใส่ไปหน่อย
ปลาร้าว่าพอ
โอเค ลงยัง
ตอนนี้ก็รอน้ำน้ำเดือด รอผัดเป็นสี
เพื่อดับกลิ่น
แล้วก็
เริ่มเดือดแล้วครับ
จะใส่ อันนี้เขาเรียกว่าเทาเนี่ยนะครับ
โอเค it's hot นี่ครับ seaweed ครับเท่า สาลายทะเลสไปรูริน่าอุ้ยเขียวอึงลึงเลย
นี่ผ่านการล้างมาแล้วเรียบร้อย
เออ เราจะเห็ดมุมหัวของเราไปแล้วก็ใส่หัวกบัน
เดี๋ยวรอ อีกสักหน่อย
หอมจริงว่ะหอมสาลาย
แบบนี้แล้วก็
ใส่ปลากระเติงหวกของเรานั่นเองครับ Put some little frog เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โชว์กล้องนิดนึงอ่า มีหอนแมงดาป่ะนี่ เออเป็นจะแสบเลยพี่
กลิ่นก็หอมเลย
หอมมากครับ very good smell
เราก็รอสุก
local food
รอสุกสักหน่อย เปิดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ
เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว ต้มปลากระเติง
เขาแซ่บหรอ
เป็นเอ่อ little frog soup
ไปแล้ว
ที่เอาแต่ใจ สุดยอดครับแซ่บหลายพี่กรณ์โคตรอร่อยเนาะสวงเลย ออกสมครับ a little bit sour and you can feel the seaweed
ลองชิมดูพุทธ
อร่อยครับเทาอร่อยดี
เข้าเข้า
กินแล้วร้อน ชิมอีกสักคำหนึ่ง ต้มปลากระเติง
ติดใจเหรอพี่ ร้อน
ร้อนๆอร่อยครับ
ร้อนเสียบ
สุดยอด ได้เหมือนกัน
ชอบไม่ชอบ ขอเทส
พี่ชอบใช่ไหม
ชอบ
เป็นการส่วนตัว
นี่แหละเหมือนทำอาหารครั้งแรกแล้วอร่อยมาก
รู้สึกดีอ่ะ
มีแมงอันนี้ด้วย
แมงจิกกี้ ไปมากินปลากระเติง
เออ
อร่อยจริง
เฮ้ยอร่อยจริง
ทำเสร็จเหรอหนูได้กลิ่นไปถึงในห้องน้ำ
ๆเออ ต้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นน้ำหรืออะไร
ต้มสุก
ทำไมมันเยอะขนาดนั้น ใช่เหรอ
ตักมาใส่ดีเลือดอ่ะ
เสร็จแล้ว
ใส่อีก
หมดแล้ว
นิดนึงเนี่ยเนี่ยเลือดนี่ก็ได้
จะลืมไหมอ่ะ
มันก็ไม่เหมือนกันนะ
เอากระเติงกระเติงใส่อีกนิดนึงกระเติงใส่อีกนิดนึง เอาตอนที่มันยืดๆไหม
ไปนอนแล้วนะ
เฮ้ย
นอนตรงนี้
เอาไม่มากินด้วยกันนะ
ไม่กิน
อะไรวะ
เหรอ
ชิมกระเติงให้หน่อยดี
ไม่กล้ากิน
มันไม่เป็นไรมันสุกแล้ว
นึกออกไหมว่าเราเห็นก่อนที่ว่าจะทำแล้วมันเป็นยังไงอะ
ไม่ต้องชิมกระเติงนิดเดียว
ชิมน้ำก็ได้
กระเติงอะไรอ่ะเหนียวเลยอ่ะ
เออชิมน้ำไม่เฉยเออ เอา
อืม
นิดเดียว
no ไม่น่าจะรอด
คนนี้แม่ง สวบสาบสวบสาบเลยแซ่บเลยครับ
แซ่บเหรอ
อร่อย
สุดยอดเลยครับอาหารอีสานครับอย่าลืมกดติดตามครับผมบ๊ายบาย
เวจะกินเหรอ
Please subscribe to get more new video ไปอัตตปือเท่านั้นที่จะรู้ว่ากระเติงคืออะไร
กินเลยหนูตักให้ อืมปลากีเดิดด้วย
เฮ้ยปลากระเติง
ก้อยปลากระเดิด
เยอะๆเลย
จริงๆแล้วมันคืออะไรนะก้อยปลาเทิง
คำใหญ่ๆเลย
เอาโชว์นิดนึงโชว์นิดนึงโชว์นิดนึงเออ แต่ว่ายกนิ้วเลย แซ่บหลาย
เธอแบบฉันบ้าง ให้เธอได้รู้ว่าเธอทำอย่างนั้นมันท้าทาย จะเป็นนี้มันก็ดีเหมือนกันเธอกลับไปหา คนเก่า ส่วนตัวเรา ไปเลย ก้าวไป เจ็บนิดเดียวเธอแบบฉันแบบฉันบ้างตามเลย ที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย ฉันนี้มันก็ดีเหมือนกันเธอกลับไปหา คนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป ไป
น้ำแข็งครับ
เจ็บนิ
น้ำก้อนน้ำก้อน
ด เดียว